สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม โอ้ช่องเลือดบ้านนอกครับ หญ้าเริ่มออกมานักละแต่ว่าเหมือนฝนจะทิ้งช่วงละ หญ้าจะตายแห้งแดดกันนี่ เลือกมีนักอยู่นะ ไม่ได้พ่นยาสักกำตะกี้ ตอนนี้งัวก็เกิดแล้วครับเกิดครบละปีนี้ ปีนี้งัวมันมีเกิดละมันมีคิวเกิดละ ก็จะเหลือ คิวเกิดของควาย ควายแม่นี่สามตัวครับ จะเกิดไล่ๆกัน ถุงท้องจะเกิดก่อน ประมาณกรกฎาสิงหาถุงท้อง ถัดไปก็จะเป็นแม่หนุน ไล่กันไป ควายมันชอบบรรยากาศตอนช่วงแมลงครับ ช่วงเจ้านี่มันจะห้อนนะ ห้อนจัดเลย สิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่ก็บอกให้อยู่ละ ตอนแมลงนี่อากาศเย็นครับ เดี๋ยวต้องตัด ไม้ที่โกนขวางน้ำนี่ออก แล้วก็ว่าจะเอามาเลื่อย แปลงรังผึ้งครับ รังเลี้ยงผึ้ง ปีนี้จะ ปลูกข้าว สักบิงสองบิงก็พอละ ปลูก เอาพันธุ์ข้าวไว้ครับ ถ้ามาปลูกเดี๋ยวพันธุ์ข้าวมันจะหาย ไปซ้อซื้อใหม่ก็บ่ค่อยมีครับ ดีที่ว่าช่วงหน้าแล้งมัน มีเวลาสำหรับการปลูกหญ้าครับ ชวนกันปลูกหญ้าก็ยัง ได้หญ้าให้ช่วงนี้อยู่ เวลางัวเกิดเนี่ยมันจะวุ่นวายครับ มันผูกก็คงจะตัดหญ้า แพงโกล่านี่ครับบอต อืม ยาวแต่ยาวว่าก็ สูงต้องหัวเข่าเลย ต้อง โอ้ต้อง นี่ก็ยาวเกินนะหมดจะเต้าแล้วนี่ ดูครับความสูง หญ้าไซป่นตัวนี้ มันเจอกับหญ้าแพงโกล่านะ อันนี้แพงโกล่า ใบสักๆเป็นหญ้าไซครับนี่ นี่ หญ้าไซชัดๆ ใบมันจะคม แต่ว่าวัวควายก็กินหมดครับ ยาวแต่ยาวว่ะ ลายพี่สั้นนะ พี่ยังสั้นอยู่ ตัดเสร็จถ้าฝนตกคงต้องได้หดน้ำช่วยครับ กระตุ้นมัน มันจะยาวเร็ว แผงบนมันก็ จะมีฟังทั้งนี้ใกล้จะได้ตัดละ นี่แพงโกล่าทั้งนั้นครับเนี่ยไว้แปลงเจือเลยวันนี้เลยบ่ได้ปล่อยลงเล็มนะ งามครับ หว่านปุ๋ยขี้ไส้เดือนไป ผมก็เอาขี้งัวนะครับไปเลี้ยงขี้ไส้เดือนขี้งัวขี้ควายนี่แหละ หญ้าก็จะตัด ตัดเสร็จก็ให้กินเลยครับ จะบ่ได้ซับละเพราะว่ามันมีนักครับ เดี๋ยวจะบตัน ขึ้นมาแล้ว ตัดบนนี่จะเป็นเนเปีย แล้วก็จอกบนกับเนเปียเหมือนกัน เริ่มขึ้นมาละ คงจะเข้าต้องของควายหมดแล้วครับเนเปียนี่ งัวก็สนใจจะกินต้นอ่อนๆกินยอด เก้ามันแข็งๆก็จะเก็บให้ควาย เป็นการกินต่อกันนะ ควายตัวแม่ก็ดู ผิวพรรณก็หนังเลื่อมมาแล้วครับ หนังมันบ่มนขลากละ ดูมีหน้ามีนวล เดี๋ยวบนดอยนี่ก็จะมีหญ้าเกิดครับช่วงหน้าฝนแต่ๆนะแต่ว่า มันคงจะ มีเหมือนนักครับ เพราะว่าคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนก็จะตกแค่ประมาณอยู่สองเดือนเนาะ ก็คือสิงหากับกันยา จะตกหนัก ช่วงสองเดือนครับปีนี้ก็วางแผนกันดีๆนะครับ บ่ว่าจะอย่างก็แล้วแต่เนาะที่พึ่งพาอาศัยน้ำฝน เพราะว่าปีที่แล้วมันฝนตกหนักเนาะ มันเป็น ภาวะโลกร้อนครับมันจะสลับกัน ถ้าปีหนึ่ง ปีก่อนน้ำท่วมปีถัดมาก็จะแล้งครับ กินหญ้าดีนะควายตัวนี้ อ้วนครับ มันก็จะอ้วนขึ้นแหมนะเพราะว่าเจือมันอ้วนเนาะ ซื้องัวซื้อควายนี่ พอตอนที่มันอ้วนครับ ถึงว่า บางที มันมาอยู่กับเฮามันบ่มีหญ้ากินเนาะ มันจะผอมไม่พอง แต่ว่า ถ้ามันมีหญ้ามีอย่างนักๆมันจะอ้วนเวลาส่งลูกต่อไปมันก็จะอ้วนเหมือนกัน ดูถุงทองครับ ลูกแต่ละตัวนี่จะอ้วนหมดเลย เพราะว่าตอนซื้อเข้ามาในถุงทองอ้วนครับอ้วนล่ำงาม แต่ไม่มองนี่ซื้อมา บ่ได้หันตอนมันอ้วนนะแต่ว่า มันเป็นลูกตัวแม่แล้วก็ลูกมัน บ่ถึงกับผอมครับ แต่แม่มันน่ะผอม แต่เหมือนมันส่งมาอยู่ที่ลูกเนาะผมก็เลยตัดสินใจเอา มาอยู่ด้วยกันก็กินหญ้าดีมันก็ใหญ่เร็วครับ ใหญ่ตันควายผมที่มาก่อนหมดเลย ตัวน้อยๆมันนั่นที่เกิดก่อน อันนี้คือ ข้อได้เปรียบครับ เรื่องนิสัย นิสัยนี่สำคัญเลยนะ นิสัยของตัวแม่พันธุ์ นิสัยของปอพันธุ์ มีส่วนครับ บางคนฟังก็จะว่า เฮ้ย อวดงัวอวดควายตัวเก่า มันบ่ใจ้ครับ ผมจะเปรียบเทียบเรื่องนิสัยแล้วก็เรื่องพันธุกรรมเนาะ ที่มันส่งมาว่ามันคมอย่างป่อพันธุ์เนาะ ป่อพันธุ์ที่ดี สูงใหญ่ ป่อพันธุ์สูงใหญ่ ตัวแม่แคระแกร็น ยีนของป่อพันธุ์น่ะ ต้องข่มของตัวแม่ให้ได้ครับ ลูกออกมาจะได้ใหญ่แบบป่อมัน ป่อมันจะเป็นยีนเด่นข่มยีนตัวแม่ที่เป็นยีนด้อย บ่ใจ้ว่าผสมไปปุ๊บ ลูกออกมาแคระแกร็นกลายเป็นลูกอย่างแม่หมด อันนี้บ่ผ่านครับ เหมือนลูกงัวนี่เหมือนกัน ที่เกิดมาใหม่นี่เป็น ซี วาย ศูนย์ ศูนย์ เก้า ครับ มันดีอย่างใด มันดีอย่างแรกก็คือ มันคมครับ มันคม มันคมลักษณะของบราห์มันหมดเลย เรื่องหูดังเนาะ จมูก สีจมูก ออกไปทางงัวยุโรป กีบตีน ออกไปทางงัวยุโรปครับ นี่แหละ อันนี้คือมันคมได้ ถ้ามันคมบ่ได้มันก็จะออกมาเป็นหูดัง จมูกสีดำ กีบตีนสีดำ ลักษณะออกบราห์มันอย่างประมาณนั้นแหละ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่ามันดี แต่ว่าผมได้ตัวผู้ครับ ถ้าได้ตัวแม่นี่จะเหมือนถูกหวยเลย <laughs> นี่ได้ตัวผู้ไป แต่ก็งามอยู่ เดี๋ยวหน้าก็คุดเขาเหมือนเก่า เรื่องการเจริญเติบโตของบีฟมาสเตอร์นี่บ่ต้องห่วงครับ ขอแหนมมีหญ้าให้มันกินก็พอ ปลูกหญ้าไว้นักๆครับ บีฟมาสเตอร์ของผมที่เกิดตอนต้นปีเนี่ย กินแต่หญ้าครับ แต่ว่าเนื้อสันหลังนี่แน่นครับ แน่นเปี้ยเลย คือขนาดครับ การพัฒนาเรื่องงัวนี่ มันจำเป็นต้องใช้เรื่องการผสมเทียม เข้ามาช่วยครับ ยกระดับ ถ้าบ่ใช้การผสมเทียมแล้วก็ เราไปคาดหวังว่าจะซื้อแบบป่อพันธุ์มาคุมฝูงนี่ มัน มันลงทุนหนัก แล้วก็บางทีมันบ่คุ้มครับ การเลี้ยงป่อพันธุ์นี่ก็ต้องดูแลดีๆครับ ดูแลบ่ดีเกิดเป็นโรคเป็นหยังมาแหม มันจะเสีย มีผลเสียหนักกว่าผลดีครับ การผสมเทียมนี่ ถ้าในพื้นที่มีการแข่งขันเรื่องน้ำเจื้อพ่อพันธุ์นี่จะดีขนาดเลย หมายถึงการบริการเรื่องน้ำเจื้อนะ สำหรับหมอผสมเทียม มีให้เลือกหลายๆพ่อพันธุ์ครับ อย่างผมผสมของกรมไปสามรอบครับ ได้ตัวผู้ <laughs> สามรอบ หมดเลย หมดเลย ความหวัง ความหวังว่าจะได้ตัวแม่สักตัวครับ ทำเขางามๆครับ เรื่องกินหญ้าเนี่ยบ่ต้องห่วงเลย สำหรับบีฟมาสเตอร์เนี่ย กินหญ้าแบบควายกินเลยครับ แบบควายเล็มเลย เดี๋ยวรอบหน้าจะผสมไว้ให้สักแม่นึงครับ บีฟมาสเตอร์ บ่ฮู้ว่าจะได้ผสมตัวไหนละ มันเกิดง่าย คลอดง่าย แล้วก็แข็งแรง มันมีความกระตือรือร้นในการจะอยู่รอดครับ หมายถึงมันเกิดมาปุ๊บ มันก็จะพยายามดูดนม เซาะนมกินครับ มันบ่ใจ้ว่าเกิดมาแล้วนอนนิ่ง หายใจหอบอย่างประมาณนี้ มันบ่ใจ้ครับ มันจะเกิดมาแล้วก็พยายามหายใจ พยายามลุก ครับ พยายามเซาะนมกินครับ สามตัวนี่เลี้ยงมาเหมือนกันหมดเลยครับ งัวน้อย งัวบราห์มันบางทีผมต้องคอยเอานมอะยัดปาก บางทีมันบ่ดูดนะ ควายน้อยก็เหมือนกัน บางตัวต้องกระตุ้นหื้อดูดครับ ถ้าบ่กระตุ้นนี่มันจะบ่ได้กินนมเหลืองนะ นมเหลืองมันจะมีอยู่แค่วันสองวันแรกครับ หลังจากนั้นมันก็บ่มีละ ถ้ามันบ่ได้กินนักนี่ มันจะบ่ค่อยแข็งแรง ฝนทิ้งช่วงนี้ก็จะได้ดีตังคนที่เกี่ยวข้าวแล้วก็คนที่ เอ่อ เก็บเพียงนะ เก็บเพียงก้อน หัดก้อน ผมก็ยังบ่มีเลยนะ เพียงก้อนนี่ บ่ฮู้จะไปเอาที่ไหนตัวนี้ ราคาก็ขึ้นสูงแล้วครับ หลังจากมีฝนลงมา แต่ว่าเข้าแถวบ้านก็ยังไม่ได้เกี่ยวกันแต่นะ ตั้งเหนือนี่ นาแล้งนาปังยังไม่ได้เกี่ยวกันแต่ ส่วนน้อยครับที่เกี่ยว เดี๋ยวรอดูรัฐบาลชุดต่อไปนี่ครับ ว่า จะทำให้ การค้าขายกับต่างประเทศนี่ดีขึ้นอย่างไร แนวทางแนวโน้มจะเป็นจะได้ครับ สำหรับตลาดงัวตลาดควาย เลือกครบ นี่ก็ ดูไม่ค่อยพร้อมแต่ได้ แต่ว่าก็ยังพร้อมอยู่ แต่ก็ดีกว่าช่วงหน้าแล้งครับ มันมีหญ้าให้เล็มละ ตอนนี้ ควายปู้ก็จะมีอยู่ สามปู้ครับ งัวก็มีหนึ่งสองสามสี่ปู้ครับ <laughs> งัวปู้ แต่ควายปู้ของผมนี่เป็นแบบ บ่ค่อยใหญ่แต่ได้นะ แค่แกนครับ ประมาณนั้นแหละ แม่นี่ตัวใหญ่นะ <laughs> แต่ไม่รู้ลูกไผน่าจะลูกที่เป็นเลือดชิดหมดแล้วครับ เดี๋ยวรอใส่กับตัวปูนี่ประมาณปลายปีน่าจะได้ผสมอยู่ เพราะมันจะเกิดช่วงประมาณหน้าหนาว ปลายฝนต้นหนาวราวๆนี่แหละมนุน จะได้ผสมละ ปีนี้ละ จัดไป <laughs> ช่วงปลายฝนต้นหนาวก็ยังมีของกินนักอยู่ ควายก็อาจจะกลับสัตว์เร็วอยู่ครับ นี่ก็เลือกครบเนาะ เป็นจุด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 นี่ รอยเลือด แต่มันอดนะ มันอดทน กีบตีนก็บ่ได้เลาะให้สักเตือครับ ว่าจะเหลาออกให้อยู่ ต้องเหลาให้มันตอนมันนอนนะ มันมันบ่ยอม มันจะติดอยู่ตรงปลายครับ ปลายกีบมัน มันก็เดินได้ปกติอยู่ แต่ว่าบางทีมันมีดินมีหินก้อนน้อยๆเข้าไปอุดนะ แล้วมันเดินมันจะหนีบ จะเจ็บ เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันปลายปี ว่าลูกตัวแรกของมันในคอกนี่ออกมาจากลักษณะไหนครับ ปอมันหุ่นนี่ เดี๋ยวรอดู เรื่องกินหญ้านี่หายห่วงครับ ถ้าอากาศเย็นนะ <laughs> ถ้าอากาศร้อนนี่ต้องมาเอาครับ จะปิกคอกอย่างเดียว มาอยู่แล้ว อากาศเย็นนี่ถึงไหนถึงกันครับ บ่ปิก เดี๋ยวจะเอา สองบิ้งนาดอนนี่ครับ ปลูกเป็น เก็บข้าวเจือไว้ เดี๋ยวมันจะ ซิบครับ นับไปสองสามเดือนครับ จะเข้าหน้าหนาวนะ เวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วครับ ปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บจะ เข้ามากลางปีละ เนี่ยยังก็ใจทำครับ ใจเนี่ย วางแผนแล้วก็ทำเลย ก็คลิปนี้ก็ ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดี